สวัสดีจ้าพี่น้อง เอาเด็กหน่อยอีกแล้ว เดินตลอด เช้าก็เดิน เที่ยงก็เดิน แลงก็เดิน มานี่มาลูกมา เชลโลครับ
ผมนะพ่อ
เชล ให้ลูก เดินตลอดเลย ทั้งวันเลย ไอ้หยองเนี่ย เอาเอาเอาจะเดินไปไหนอีกอะลูก หือ เออเอา จากแม่ เอ๊ะ เดินมาบ้านนะแป้งแล้วครับ แป๊บเดียวครับ ไปนู่นเข้าไปในบ้านปะ ไป ผมเดินตลอดเลยครับ ผมเดินตลอดเลยครับ อืมเอาลูกบอลเหรอครับลูก หืมหืม ลูกบอลพี่กัญญา มาบ้านนะแปงเพิ่นเด้อจ้ะญาติข้างๆบ้านจ้ะ <laughs> มาออกมา ออกมาครับ อะไรลูกเอาอะไร เอาอะไร เอาอะไร เอาอะไรครับ เอาบอลเหรอ บอลพี่กัญญา บอลพี่กัญญา หืม เอาบอลอยู่ไหนอะลูก หืม <laughs> เดินอีกแล้ว เดินอีกแล้ว วันนี้เดินทั้งวันเลย ปะปะปะ ปะ จะเดินไปไหนล่ะเนี่ย ไปรับพี่ต้าปะ แอะ แอะ แอะแอะแอะ เชล ใครครับ ใครครับ ใครครับลูก ฮะ วันนี้หนูเดินทั้งวันเลยนะเนี่ยแม่เหนื่อยแล้วเนี่ยตั้งแต่เช้า
Go.
อากู
U.
อีแดงอยู่ไหน เรียกก่อนเรียกก่อนแดงเรียกแดงก่อน
L.
แดง แดง ไปไปรับพี่ตาปะ เดี๋ยวรอก่อนรอพี่ตาก่อนอย่าเพิ่งเดิน อย่าเพิ่งเดิน อย่าเพิ่งเดินสิอย่าเพิ่งเดินสิ ผมมารอรับพี่ต้าครับ ผมมารอรับพี่ต้าครับผมเดินมาไกลเลยครับ ผมเดินมาไกลเลยครับผมชอบเดินครับผมดื้อด้วย ใช่ไหมครับใช่ไหมลูก สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับป้าป้านานาก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ต้ามาหรือยังนะ พี่กีต้ามาหรือยังนะ
L.
อบูพี่ต้ามาหรือยังเอาดอกไม้เหรอลูก ดอกไม้ ดอกไม้ พี่น้องจ้าบ้านไกลวัดเด้อจ้าอย่าตกใจเด้อ บ้านไกลวัดเด้อจ้า พี่ต้าครับมาหรือยังครับ นี่หูกลางมาด้วย หูกลางเห็นไหมเห็นหูกลางไหม เห็นไหมครับเห็นหูกลางไหมครับ หูกลางอยู่ข้างหลังเราอ่ะเห็นไหม หูกลาง หูกลาง จะเอ เอาอย่าแย่ปากตัวเองดีนิ้วอ่ะ เห็นไหมครับไปไหนครับลูก เดี๋ยวพี่ต้ามาเดี๋ยวพี่ต้ามาไม่ไปครับรออยู่นี่ครับ เห็นมันบื้นไหมหนุ่น บื้น มันบื้น มันบื้น <laughs> กลัวหรือเปล่า กลัวหรือเปล่า รออยู่นี่ครับรออยู่นี่มันร้อนลูกรอพี่ต้าอยู่นี่ครับ รอพี่กีต้าอยู่นี่ครับ รอพี่ต้าอยู่นี่ครับ เอ้าจะไปไหนอีกรอพี่ต้าเดี๋ยวพี่ต้ามาครับ เดี๋ยวพี่ต้ามาครับ พี่ต้ามา เดี๋ยวพี่ต้ามา <laughs> อมนิ้วตัวเองพี่ต้ามาแล้ว พี่ต้ามาแล้ว เห็นไหมพี่ต้าเดี๋ยวพี่ต้าเร็ว พี่ต้ารถพี่ต้ามาแล้วครับ เฮ้ยพี่ต้ามาแล้วครับ พี่ต้ามาแล้วครับอายุพี่ต้ามาแล้วดีใจเหรอเดี๋ยวให้พี่ต้าลงรถก่อนต้าลงรถก่อน พี่ต้ามาแล้ว พี่กีต้ามาแล้วครับรอก่อนครับพี่ต้ามาแล้วครับ นี่ดีใจเฮ้ยดีใจเหรอ ดีใจเหรอ พี่ต้ามาแล้วสวัสดีครับก่อน ครับ ไปเข้าบ้านกัน ไปเลยเอารอพี่ต้าก่อนสิลูกเออไป รอพี่ต้าด้วย ไปกันเลย อืมกระเป๋าเหรอลูกอู้กระเป๋าพี่กีต้า มีการบ้านไหมครับวันเนี้ย
มีมี
มีอ๋อโอเคอู้ป่ะป่ะป่ะน้องชวนกลับบ้านแล้ว เออวันนี้น้องมารับพี่กีต้านะ วันนี้น้องมารับพี่กีต้า ไปลูกไปไปเดิน เอ้ยดีใจพี่ต้ามาเอาอะไรครับ แวะข้างทางเอาดอกไม้อีก เอาดอกไม้อะไรดอกอะไรเนี่ยลูก ดอกอะไรเนี่ย คลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า